อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เฮียหนันโซโล่เดี่ยวด้วยนะครับสนิทเรียกพี่ไม่สนิทเรียกพ่อ ครับแล้ววันนี้ก็มาพบกับชี้ช่องทางชนะบาคาร่าด้วยสูตรไข่มังกรช่องที่สามครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากให้ได้เทคนิคดีๆนะครับหรืออยากให้เฮียหนันนำเล่นนะครับก็ add มาที่ เจ เจ เจ็ด แปด เราไปลุยกันต่อเลยครับ และแต่ก่อนนะครับที่จะเริ่มการ ทำเล่นใช้สูตรแบบสดๆนะครับเรามาดูกันก่อนครับที่สูตรไข่มังกรช่องที่สามครับกับตารางการดู สูตรนี้นั่นเองครับมาดูครับที่เฮียหนันวงให้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับวงให้นะครับที่วงให้ครับแต่ละอันนะครับเป็นช่องที่สามนะครับเป็นช่องที่สามนะครับที่เฮียหนันอยากจะบอกนะครับช่องที่สามครับช่องที่สามครับช่องที่สามนะครับเฮียหนันวงให้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่า นับยังไงนะครับอย่างตัวนี้นะครับนับหนึ่งครับนับสองนะครับนับสามครับออกสีแดงครับจิ้มไปที่สีน้ำเงินครับเท่านั้นเองครับมาดูตัวที่สองครับหนึ่ง สองตัวนี้สามครับยังไม่ออกนะครับฉะนั้นต้องรอก่อนครับอันนี้รออันนี้รอรอรอนะครับรออันนี้นับเลยครับหนึ่ง สอง สามครับออกแดงครับจิ้มไปที่สีน้ำเงินครับมาดูตารางต่อไปครับหนึ่งช่องสองและช่องที่สามครับไปที่สีน้ำเงินครับออกแดงไปที่สีน้ำเงินครับต่อไปครับไปดูตารางต่อไปครับหนึ่งช่องสองช่องสามครับออกสีแดงครับไปที่สีน้ำเงินครับง่ายๆครับต่อไปครับตารางสุดท้ายครับหนึ่ง สองสามครับออกสีแดงไปที่สีน้ำเงินครับจำไว้นะครับช่องที่สามครับสำหรับตอนนี้นะครับทุกคนคงรู้เทคนิคกันแล้วนะครับเราไปดูกันเลยครับว่าสดๆของเฮียหนันนั้นจะเป็นยังไงครับ โอเคครับตอนนี้เฮียก็เข้ามาแล้วครับมาที่แบบ multi นะครับแบบ multi นะครับแล้วไปแล้วครับตอนนี้ช่องที่สามออกแล้วครับตอนนี้นะครับเฮียไปที่สีแดงครับไปจิ้มที่สีแดงครับตัวนี้นะครับออกแบบ multi เรียบร้อยแล้วนะครับนี่วงให้ก่อนนะครับวงให้ก่อนนะครับโอ้โทษโทษโทษเฮียวงผิดนะครับวงให้ก่อนนะครับวงให้ก่อนนะครับตอนนี้ออกมาแล้วครับสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินนะครับเราไปที่สีแดงครับเท่านั้นเองครับไปที่สีแดงครับสีแดงนะครับ ไปกันเลยไปกันเลยนะครับอาจจะงงนะครับหน้าตาแบบนี้คืออะไรครับมันเป็นห้องแบบ multi นะครับเราเรียกว่า multi นะครับหรือการเล่นหลายห้องพร้อมกันครับเล่นหลายห้องพร้อมกันซึ่งบอกแล้วนะครับว่าสูตรเฮียเป็นแนวนี้นะครับโอ้โหพูดยังไม่ถึงขาดคำยังไม่ทันขาดคำจวดจวดเรียบร้อยครับโอ้โหห้าแต้มห้าแต้มก็อิ่มแล้วครับแต่บอกก่อนนะครับการเล่นแบบนี้สายตาต้องไวว่องนะครับหรือว่องไวนะครับไม่ยากนะครับต้องว่องไวหน่อยครับพอเราต้องดูห้องไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราบวกมันแล้วฮะบวกมันแล้วนะครับสถิติจะขึ้นตรงนี้เลยนะสถิติจะขึ้นตรงนี้เลยนะตอนนี้ครับสำหรับห้องที่ยังไม่มานะครับก็ต้องรอก่อนนะครับต้องอดใจรอนะครับนี่นี่ครับตัวนี้ใกล้จะมานะครับห้องนี้นะครับห้องนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ห้องนี้ห้องนี้ ยังไปไม่ถึงครับยังไปไม่ถึง นะครับรอก่อนนะครับรอก่อน ตอนนี้ยังไม่มีห้องไหนนะครับ ที่มาเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ระหว่างรอนะครับรอห้องที่จะเข้าสูตรไข่มังกรช่องที่สามครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่า เล่นแบบ multi เล่นยังไงนะครับทักเฮียมาได้นะหรือคอมเมนต์ใต้ คลิปได้เลยนะครับทักเฮียมาได้ที่ แอท เจ เจ เจ็ดแปด นะครับ แอท เจ เจ เจ็ดแปด ระหว่างที่รอนะครับอย่างที่บอกครับการจะเป็น วี วี ไอ พี นะครับต้องใช้เวลาครับต้องมีความอดทนนะครับต้องรอกันหน่อยนะครับตอนนี้นะครับ ยังไม่มีห้องที่กำลังเข้าสู่เฮียเลยนะครับต้องรอหน่อยนะครับก็คือไข่มังกรช่องที่สามครับตอนนี้ยาวเหยียดเทือกๆเลยมีห้องหนึ่งนะครับที่ใกล้เคียงนะครับคือ นี่ครับศูนย์สามครับตัวนี้นะครับเฮียวงให้นะศูนย์สามนี่นะครับนี่นะครับใกล้เคียงมากเลยนะครับตอนนี้ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วทั้งหมดนะครับนี่ครับสองช่องครับออกมาสองช่องครับนะครับออกมาสองช่องครับอันนี้หนึ่งครับหนึ่ง นะครับออกมาสองช่องครับอันนี้สองครับสอง นะครับรอช่องที่สามครับโอ้มาแล้วครับสูตรช่องที่สามไข่มังกรช่องที่สามมาแล้วครับไม่ต้องคิดมากครับไม่ต้องคิดมากตอนนี้ออกไปที่สีแดงครับเราใส่ไปที่ สีน้ำเงินครับกดไปที่สีน้ำเงินครับง่ายๆครับนี่ครับนะครับตอนนี้กดไปแล้วครับสีน้ำเงินนะครับนะครับอย่างที่บอกครับสูตรของเฮียเนี่ยต้องรอนะครับเป็น วี วี ไอ พี ต้องรอหน่อยนะครับกว่าจะเข้าสูตรนะครับก็ต้องเป็นห้องที่เริ่มใหม่ห้องที่เริ่มใหม่นะครับโอเคไหมตอนนี้เฮียจัดไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเลื่อนดูต่อครับว่า เอ๊จะไปห้องไหนต่ออย่างที่บอกนะครับการเล่นสูตรเฮียจะให้ผลดีที่สุดเนี่ยต้องเล่นแบบ multi ครับต้องเล่นแบบ multi แล้วตาต้องฉับไวเหมือนพวกมึงไปดูผู้หญิงนั่นแหละนะครับต้องไวฟุ๊บฟุ๊บนะครับเห็นแล้วหูขาวอ้วนๆขาวสวยๆนะครับมาแล้วครับหก อันนี้หกสองครับนั่นนู้นมากงกงมาโอ้โหพอกแปดครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสูตรเฮียบอกไปแล้วครับเดินได้ทั้งหมดสี่ไม้ด้วยกันครับหนึ่งสองสี่แปดครับหนึ่งสองสี่แปดย้ำไปที่เดิมครับย้ำไปที่เดิมครับ ย้ำไปที่สีน้ำเงินครับเพราะว่าช่องที่สามเนี่ย ออกไปที่สีแดงครับช่องที่สามครับออกสีแดงครับออกสีแดงนะครับออกสีแดงเราจิ้มที่สีน้ำเงินเท่านั้นเองครับเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเอง โอเคครับเรามาดูกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงครับจะเป็นยังไงครับแบบ multi นี้นะครับแบบ multi นี้นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วถ้าถูกใจชอบเฮียอยากให้เฮียทำคลิปเรื่อยๆนะครับฝากกด sub กดไลค์ด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้มาดูที่ห้องของเฮียก่อนนะครับตอนนี้ไม่มีห้องไหนเข้าเลยนะครับแต่นู้นมาเก้าครับเรามาห้ามาเก้ามาห้าครับห้าแต้มฝรั่งเข้าไหมฝรั่งเข้าไหมนี่ครับยกให้เขาไปก่อนครับโอ้โห อย่าลืมครับเดินได้ถึงสี่ไม้ด้วยกันนะครับสี่ไม้นะฮะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องกังวลและไม่ต้องรีบนะครับการเป็น วี ไอ พี ไม่ต้องรีบครับนะครับย้ำครับเมื่อกี้หนึ่ง สองนะครับต่อไปครับหนึ่ง สอง สี่ครับเราต้องเดินไปสี่ครับนะครับเดินไปสี่ครับตอนนี้ครับแล้วแต่ตามทุนเลยนะครับแล้วแต่ตามทุนเลยนะบางคนมีมากก็จัดมากมีน้อยก็จัดน้อยนะฮะไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วแต่ทุนครับเออเฮียหนันระหว่างนั้นก็ต้องตาไวครับคอยดูเลือดสอดส่องห้องตลอดนะครับ แต่สังเกตได้ครับเวลาเล่น multi นะครับผลจะมาอยู่ตรงนี้ครับผลจะออกมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เฮียจะวงให้ดูนะครับนี่ครับผลมาอยู่ตรงนี้ครับฉะนั้นเห็นจ่าๆครับจริงหรือเล่นเล่นหรือจริงนะครับโอเคครับตอนนี้นะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ฝั่งนู้นเราฝรั่งขอบเข้าเงาเงาเลยครับขอบเงาเงาเขาก็หนึ่งแต้มครับเขาหนึ่งแต้มอะไรก็ได้ครับมาหน่อยอะไรก็ได้สองแต้มก็กินแล้วฝรั่งเข้าเขาซะฝรั่งเข้าเขาซะ ขอบมาโอ้โหเรียบร้อยสูตรเฮียก็แตกอีกแล้วครับแตกอีกแล้ว เห็นไหมครับตอนนี้ครับนี่ครับสถิติครับสถิติของเฮียตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วครับมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับถ้าใครเห็นนะครับสถิติเฮียตอนนี้นะครับลองบวกลบกันเองนะครับลองบวกลบกันเองในช่องนี้นะฮะว่าเฮียบวกไปเท่าไหร่แล้วนะครับระหว่างนี้ครับระหว่างที่รอครับแน่นอนครับต้องรอครับรอห้องที่เข้าสูตรเฮียนะครับมาดูกันครับว่าตอนนี้ มีห้องไหนอยู่ในสูตรเฮียด้วยจริงๆเฮียมีอีกหลายสูตรนะครับมีอีกหลายสูตรมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้เฮียอยากจะไปทีละสูตรนะไปทีละสูตรนะนะครับไม่ต้องรีบกันนะครับนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีตรงไหนที่ห้องไหนที่เข้าสูตรเฮียเลยนะครับโอเคนะ ค่อยๆไปนะครับ ครับระหว่างรอนะครับเฮียก็ใช้เทคนิคของเฮียมากมายนะครับ จิ้มไปรอนะครับอย่าบอกนะอย่าบอกเลยนะครับว่าเฮียมีหลายเทคนิคนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็บวกไปอีกแล้วครับจะมองเห็นทั้งช่องนี้เลยนะครับที่เฮีย ไปรอไปเล่นเทคนิคของเฮียมานะครับระหว่างที่รอกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามดูเฮียนะครับรับรองมาทีไรบวกทุกทีครับกับชี้ช่องทางชนะบาคาร่าครับโอเคครับสำหรับวันนี้เฮียหนันก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับใครที่สนใจเทคนิคต่างๆหรือสูตรต่างๆนะครับ แอดมาเลยครับ เจ เจ เจ็ดแปด นะครับมีแอดเสมอครับ แอด เจ เจ เจ็ดแปด นะครับเฮียหนันรอทุกคนอยู่นะครับแล้วยังจะรออยู่ตรงนี้นะครับฝึกให้ทุกคนเป็นจอมยุทธไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้เฮียหนันขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Gasolina.